สวิตช์มันอยู่ฝั่งโน้น
นี่มันสวิตช์ไฟ อันนี้มันไฟสว่าง แต่ว่าสวิตช์นั้นอยู่นู่น
อยู่ฝั่งโน้นเนี่ยมันเปิดไว้น่ะสวิตช์เปิดปิดมันอยู่ฝั่งโน้น
เนี่ยแล้วเมื่อคืนเนี่ยไอ้บานนี่ท่าน มันขึ้นไปสุดนู่นเลยนะ แล้วกว่าเราจะ
มันลงมาได้
ปีนขึ้นไปแล้วก็ต้องไปไอ้มันเป็นเฟืองอ่ะ กว่าจะทดกว่าจะเอาลงไปโน่น น้ำมันเข้าไปหลายกิโลนะ มันสูงขึ้นเยอะไหม เยอะฮะ เมื่อวานนี้ท่านสจดู ระดับน้ำข้างบนข้างนอกข้างในเนี่ย มันพอไอ้นี่มันขึ้นปุ๊บมันก็บ่า
มันก็จะไหลทะลุข้างล่างขึ้นมา
ทะลุมานี่เลยเข้านี่เลยฮะเข้าคลองนี่เลย
แต่จากเดิม จากเดิมที่ว่า
ไปหมุนเฟืองข้างบนกว่าจะลงก็ค่อยลง นะฮะ ถ้ามันสูงแต่มันเยอะนะ
สูงกว่าเมตรครึ่ง
ใช่ เยอะ แต่นี่เขาบอกมีคนเห็น
ร่วม2 เมตรถ้าตอนนี้
ต่างกันเมตรกว่า
เมตรกว่าครับ
ตอนนี้เมตรกว่า
เรื่องน้ำท่านเก่งอยู่
ข้างนอกเนี่ย มันมาทุกปี
ใช่ใช่ค่ะใช่
แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือ
จมแล้วชั้นสองจม
ปีนี้ ยังต้องฝากเดี๋ยวต้องฝากประชาสัมพันธ์
ได้ค่ะ
คือตอนนี้ความเสียหายเนี่ยเข้าไป นะเข้าไปพูดง่ายๆหลายกิโลเข้าไปในคลองแล้วก็ บ้านพี่น้องอยู่ในคลองเนี่ยเสียหายสะพานพังซึ่งเมื่อคืนถ้าแก้ปัญหาไม่ได้เนี่ยผมเชื่อว่าหมู่บ้านจัดสรรใหญ่ๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านกฤษณาหมู่บ้านแดนทอง นะฮะหมู่บ้านฉัตรหลวง8เนี่ยพวกนี้จะต้องเสียหายมาก นะครับเพราะเราป้องตรงนี้แต่ก็ต้องดูเหตุการณ์ผมก็ได้รายงาน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไปแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็จะมาดู หน้างานแล้วท่านก็สั่งไปที่ในอำเภอสามโคก นะครับแล้วการท่านปลัดจังหวัดนะฮะเดี๋ยวท่านมาดูเพราะฉะนั้นเราจะปล่อยให้เกิดแบบนี้ไม่ได้ นะครับเพราะว่าการความเสียหายมันเกิดแล้วประตูน้ำที่ปทุมธานีเนี่ยมันเยอะมันตลอดแนว นะครับคลองไหนก็ต้องมีคลองไหนก็ต้องมีเพราะฉะนั้นก็มาตรการต่อไปเดี๋ยวผมจะ เมื่อเช้าก็เรียนผู้ว่าไปแล้วว่าจะติดวงจรปิดทุกประตูนะครับแล้วก็ต้องเอาพิสูจน์หลักฐานมาตรวจว่าที่เนี่ยมันเกิดเหตุเพราะอะไร นะฮะแล้วท่านผู้ว่าท่านจะตั้งกรรมการขึ้นมาสืบข้อเท็จจริงโดยเอาทุกฝ่ายมาร่วมกันนะฮะไม่ว่าจะเป็น ทางปกครองนะครับทางชลประทานทางตำรวจแล้วก็ทางไฟฟ้าเพื่อให้มายืนยันว่าเฮ้ยถ้าระบบไฟฟ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันเสียหายมันช็อตเนี่ยไอประตูน้ำประตูเนี้ยมันจะขึ้นมาข้างบนไปสุดขนาดนั้นเหรอ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคนที่มาแอบตามที่เป็นข่าวมาแอบเปิดก็ต้องหาทางที่จะจับกุมต่อไปดำเนินคดีเพราะความเสียหายมันเกิดเยอะมาก ผมว่าในภาวะเช่นนี้เนี่ยนะฮะพี่น้องเดือดร้อนประชาชนเนี่ยถ้าเอา ไอ้กลยุทธ์นะฮะที่จะกลั่นแกล้งกันแบบนี้เนี่ยโดยพี่น้องประชาชนเดือดร้อนมากเนี่ยผมว่ามันเลวมากแล้ว นะไม่รู้จะประนามยังไง นะอันนี้มันไม่ควรที่จะคิดอ่ะเพราะว่าความเสียหายที่เกิดเนี่ย นะครับมันไม่ใช่เกิดเฉพาะผมไงแน่จริงมาเกิดผมไม่ว่าไงแต่นี่คุณไปทำให้พี่น้องประชาชนเสียหายขนาดนี้ นะฮะไม่รู้มันชั่วไงสุดๆแล้ว นะ แต่ถ้าไม่พอใจผมมาทำผมนี่มาสู้กันมาแต่อย่ามาทำร้ายประชาชน
เห็นว่าเหตุการณ์เกิดประมาณสัก สองทุ่มครึ่ง หรือ สามทุ่ม เมื่อคืนนี้ แล้วก็ประตูระบายน้ำได้เปิดโดยยังไม่ทราบสาเหตุตอนนี้นะครับขอยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุ ถามว่าเกิดจากอะไรอาจจะเกิดจาก ไฟช็อตหรืออาจจะเกิดจากมี ผู้ที่เดือดร้อนอาจจะแอบไปเปิดประตูน้ำก็ได้ ตอนนี้เรากังวลนะครับพี่น้องที่อยู่ข้างใน ว่า น้ำที่เข้าไปในช่วงเมื่อคืนเนี่ยกว่าจะปิดได้เนี่ยประมาณสัก2 ชั่วโมงกว่าๆเนี่ย น้ำเข้าไปไกลขนาดไหนแล้วไปกระทบพี่น้องที่อยู่ข้างในขนาดไหน นะครับก็ เดี๋ยวกำลังดูอยู่นะครับตรงนี้ หน่วยงานต่างๆก็คงเข้ามาดูอยู่จริงๆแล้วก็ต้องกราบเรียนว่าพี่น้องที่อยู่นอกพันเขาก็เดือดร้อนมาตลอด ประมาณ 5,000 กว่าครัวเรือนที่อำเภอเมืองกับที่สามโคกนะครับ มันก็อาจจะเป็นมุมที่ชาวบ้านอาจจะเห็นไม่ตรงกันหรืออาจจะเป็นประเด็นอะไรก็ได้ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะสืบสวนต่อไป ในประเด็นที่ในอำเภอรายงานเนี่ยเมื่อเช้าก็ได้หารือกับท่านปลัดจังหวัดนะครับว่า ก็คงจะ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นชลประทานหรืออำเภอชี้แจงข้อเท็จจริงในเวลาที่จำกัด และส่วนมาตรการอื่นๆอาจจะเช่นเพราะว่ามันมีหลายประตู ทุกคนก็จะกังวลหมดนะว่าชั้นในมันจะโดนอีกไหม ก็คงจะต้องมีการนำกำลังมาลาดตระเวน นะครับกำลังก็อาจจะมาจากอาจจะขอความร่วมมือ ทางท่านตำรวจนะครับอาจจะกรมน.พื้นที่นะครับแล้วก็ฝ่ายปกครองก็คงมาดูกัน แล้วถ้าเราขออนุเคราะห์หลาย ๆ จุด หรือเราสามารถ หากล้องวงจรปิดได้หรือชลประทานอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราอยากจะพยายามจะหากล้องวงจรปิด มาติดตั้งดูเพื่อเป็นการปรามและระงับเหตุไปไม่ให้เกิดขึ้นในพื้นที่อื่นอีก อันนี้ก็สั้นๆ แต่ก็ยืนยันว่า เราพยายามจะหาคำตอบให้ได้ภายในสัก7 วันอะไรประมาณนี้เดี๋ยวคงจะให้ ตรวจสอบตามนั้นนะครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขอถามนี้ก่อนก็ได้ พี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนนั่งร้องไห้เลยเหรอ
ลงมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่จะพอเยียวยาพี่ๆที่ประสบภัยตอนนี้ได้อะค่ะ ตามกรอบกฎหมายนะคะ ที่อบจสามารถทำได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะรีบเร่งดำเนินการตรงนี้ให้ค่ะ